อืมระเบิดสองลูก เอ้ยระเบิดสองคิว สองลูกส้นติงอะไรล่ะอ่า โง่ไอ้สัตว์ ใช่น้อง ให้น้องโดนไป โอ้ยได้เว้ยสวย ไปยิงกูฝั่งนู้น แต่นายยิงกูเหรอ ไอ้เย็ดเค เย็ดเคแต่นายยิงกูโอ้ข้างยิงอีกโอ้แม่งเอ้ย เอาหรือ โดน โห ถล่มตึกถล่มเป็นไงละมึงตึกถล่ม <coughs> คอมเพลนมาแล้วแต่คอมเพลนไม่ดีหรือเปล่าไม่ดีเออไม่ดีไม่ดีจำได้ไม่ดี คอมเพลนไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ ไปน้อง ยิงไม่โดนเลยเชื่อ โอ้ไม่โดน อย่าบังกันดิว่าเฮ้ย บังกันจะรู้เปล่า เอา คนเราอะ คนเราก็เหี้ยอะไรสัก มา
Oh no! Which what the fuck?
โอ้แล้วกูรอได้ไงวะน่ะ
อ๋อ
เหมือนจะโดนอ้อโดนด้วยไอ้เหี้ยระเบิดรัวๆเลย เจอมุมไล่สัตว์ แต่แม่งสโมกปิดหมดเลยไอ้เวรเอ้ย บอกแล้วว่าตึงๆไอ้สัตว์ วางไว้เยอะมาก อืม อืมได้อยู่ มันไม่เห็นกูอะ เปิดตีกู แม่งเนียนจริงๆเคาะแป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 ะอยู่ไอ้เหี้ย ตายน้อง สองตัวติดไอ้น้อง แย่เหรอ โอ้สองตัวโอเคนอนเนาะเลย แตกเรียบร้อยมันไม่ต่อเนาะมันไม่ต่อย มันไม่ต่อก็ระเบิดหยอดแม่งหรออืม อืม อืม อืมหยอดแม่งทุกที่เลย เดี๋ยวได้ด้วยจะเอาดิ อย่างมั่ว <laughs> กูรอให้มึงชุบเสร็จไงน้อง โอเค ตายเฮ้ย อืม <laughs> ไอ้น้อง โคตรจะ easy เลย ลองมาช่วยเพื่อนมันหน่อยไหม <laughs> ตายน้อง ตายน้อง ไปต้องชุบไอ้สัตว์ เฮ้ย Windows มาขึ้นเลยตอนนี้ไอ้สัตว์ไปไกลตีไป อุ้ยเหี้ย อยู่ล่าง ได้อยู่ ได้อยู่แต่กูน่าจะใส่คลิปเดิมดีกว่าใช่ไหม นี่มันยิงดีไป ไป คลิปเพิ่มความเร็วสักสามสิบ จะดีขึ้น โอ้โห ทะลุต้นไม้น้อง
Attack B point, guys. Attack the B point.
อะไรมึงวะโอ้โดนด้วย ว้าแตก ตาย เกือบแล้วไหมล่ะ เกือบเฮีย ตั้มเฮชะ โอ้ หลังเข้านะนี่ บอกแล้ว หลังเข้าแล้วล่ะหลังเข้าแล้วล่ะบอกแล้วว่าหลังเข้าแล้วไอ้น้อง หนักเลยวะ อีทำไมมันถึงได้หนักขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ข้างไอ้เหี้ยเออมาตอนไหนวะ มันมีปัญหาอะไรกันวะ โอ้เต็มเลยเหี้ย โอ้ ไปเลยหนึ่ง ไปเลยสอง อุ้ยรถบังมาก แจ๋วรถบังพอดีเลยเหี้ย อะไรบ้าง ไอ้พวกนี้มันไม่จำกันโอเคกูตายแล้ว ซิดเหรอ ซิดก็ดี เยอะ โอ้ตายไปดิ โอ้ข้างอีกแล้วโอ้ ไปน้อง ตายอีกรอบไปน้อง <laughs> อะไรวะ เอ้า what สองตัวติด ตกใจไปเองไอ้น้อง จริงวะ น้อง มุมดีว่ะ
G Q with me. C H.
มุมดีนี่น้อง <laughs> มุมดีนี่
Medic. Medic. Thank you.
สองตัวติดสวย แค่เนี้ย ไอ้เหี้ยขึ้นกันไม่เป็น โอเคแอซิดสวย ทำดีดิ หลังซ้อนหลังแล้วหลังซ้อนหลังอีกทียังไงเพื่อนโตก็แน่ละ เพราะกูจะขี่รถซิ่งมาเลย เพราะมันจะจบละ จะไม่ถอนละ รอแล้วกูจะไม่ถอน อ้าว จบแล้ว อะไรวะ อะไรจบไปจริงเออ จะอ้อมไปยีเคลียร์หลังให้นะ เหรอ เสียงเหมือนเดิม เปิดจะปิดเสียงเหมือนเดิม